ยุคใหม่ปรับตัวสู้เศรษฐกิจกับโลตัสกัน งาน Amazing Food Fun Fair อยู่หน้าห้างโลตัสบางกะดีอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานี เป็นงานแฟร์หน้าห้างที่มินิมอล เดินง่ายเดินสบายและไม่ซับซ้อน มีอาหารการกินน้ำดงน้ำดื่มแม้กระทั่งแว่นตาก็ยังมี เพื่อจะเสิร์ฟทุกคนมุมนี้นี่ผู้หลักผู้ใหญ่มานั่งดื่มเก๊กฮวยมีฟอง ดูหลอดไฟลมเย็นๆช่วงนี้ แล้วก็ปล่อยให้ลูกหลานของท่านมาระบายสีมาเล่นบ้านบอล เฮ้ยคุ้มเนาะนี่ไงระบายสีให้เลือกเยอะแยะตักปลาก็มีบริการครอบจักรวาลจริงๆงานนี้ ขนมเสื้อพงเสื้อผ้าที่หลับที่นอน โอ้ยก็มา ใครอยากลองความแม่นอากาศหนาวมา มี เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปเก็บภาพนี้มาได้ยังไงอ่ะ หนูทำอะไรกันอ่ะ แล้วรวมถึงก็มีของอย่างอื่นอีกมากมาย ตกค่ำนิดนึง ผู้คนเริ่มเยอะแล้ว ให้ความสนใจเพราะว่าเดินง่ายรีบมารีบมา